หลังจากที่ปล่อยให้กระแสดราม่าด้านลบเผยแพร่ออกไปโดยไม่ตอบโต้อะไรเลย
ตั้งแต่เรื่องราวของอดีตผู้จัดการส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องพี่น้องที่ออกมาโพสต์ในเชิงต่อว่า ซึ่งแน็กก็ยังคงเงียบไม่ได้ออกมาโพสต์ตอบโต้ใดๆค่ะ ล่าสุดใน TikTok ของแน็กชาลี วันที่ 2 มกราคมก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงค่ะ ถึงประเด็นของแน็กชาลีและอดีตผู้จัดการที่ไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้ว เนื่องจากเรามีปัญหากันเรื่องเงิน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เขารีบจัดการคืนเงินผมในส่วนที่มีหลักฐานชัดเจนมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่อดีตผู้จัดการจะขอให้ทางผม อย่าเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรติดต่องาน เป็นระยะเวลาเกือบ 1 เดือน เหตุผลที่เขาแจ้งก็เนื่องจากเขายังต้องทำงานในวงการนี้อยู่ และจะได้ลดการตอบคำถามในช่วงแรกๆท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่มาร่วมส่งกำลังใจให้อย่างมากมายค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือ TikToker สาวชาวจีนคู่จิ้นของหนุ่มแน็กชาลีน้องขุยอัน ที่ในโพสต์นี้ของแน็กชาลีขุยอันก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า หลังจากความมืดมิดจะมีแสงสว่างเจิดจ้ารอคุณอยู่ ซึ่งก็มี
อยู่
FC เข้าไปคอมเมนต์ต่อจากคอมเมนต์ของขุยอันว่า ขุยอันช่วยอยู่เป็นกำลังใจให้ชาลีตลอดไปนะ พวกเราจะอยู่เคียงข้างคุณและชาลี อยู่เป็นกำลังใจให้ชาลีไปกับพวกเรานานๆนะครับ เคียงข้างพี่ชาลีไปตลอดเลยนะ เจ้าดอกทานตะวันที่งดงาม ขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้ชาลีนะขุยอัน ซึ่งขุยอันยังเข้าไปตอบคอมเมนต์อีกด้วยว่าสู้ไปด้วยกัน ฉันคือกัปตันทีมเชียร์ลีดเดอร์ เรียกว่าเป็นสาย support ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ
อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครนะเราอยู่กันแค่นี้
ก็เขาเอา คำต้องห้ามที่เป็นเกี่ยวกับชาลีอ่ะเขาออกหมดเลยอะก็แปลว่าอะไรอ่ะแบบว่าพิมพ์ได้ไงพูดได้อะไรอย่างเงี้
ไอ้เหี้ย
ทีเนี้ยพ่อพระเอก
ย อนุญาต
เราก็จะพิมพ์ยาวๆได้แล้วพี่ พี่อย่าไป
ถึงว่าเมื่อ
ขนลุกอ่ะ
บล็อกคำไอ้นี่นะพวกพี่อย่าไปบล็อกคำว่าอาบน้ำนะงั้นเดี๋ยวไม่ได้อาบน้ำกันทั้งดงนะพี่นะ
ขนลุกอ่ะ
ถึงว่าที่ผ่านมาทุกคนพิมพ์แต่
ขนลุก
CCTV นี่ก็ไม่รู้นะเนี่ยคือตอนแรกอาจารย์ก็เข้าใจว่าเออ
อืมอ๋อ
น้องไม่อยากจะจิ้น ไม่อยากจะสยบดราม่าไม่อยากจิ้นเดี๋ยวเห็น
อ๋อเป็นที่มาของคำว่า CCTV ใช่ไหม
ใช่
พี่แจนอันเนี้ยผมพูดจริงนะผมพูดหลายรอบมากมากเลยแล้วผมก็ขยายความหลายรอบมากด้วยว่าทำไมชาลีถึงแบบพิมพ์ได้ทีละคำสองคำนะเพราะวันนั้นนะผมฟังชาลีพูดอยู่
อืมรู้แล้วเนี่ย
ฟังชาลีพูดอยู่ว่าทำไมชาลีทำไมถึงแบบพิมพ์ได้เยอะบ้าง หรือพิมพ์ได้ทีละคำบ้าง
เราก็ไม่คิดว่าเป็นพวกเราไงนึกออกไหมเพราะเราก็ยังพิมพ์ได้ปกติเพราะว่าเราอยู่มันเราเข้ามาอยู่ตลอดแล้วอะไรที่มันพิมพ์ไม่ได้เราก็พิมพ์ใหม่แค่นั้นแต่
ครับพี่ แล้ว เป็นคำที
คนที่นานๆเข้ามาทีเขาก็คงเออ
่ชาลีเขาใช้ประจำด้วยนะที่เขาอันเนี้ย
อืม ทำอะไรอ่ะก็ไม่รู้อ่ะใช้อะไรประจำมา ที่รักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ย
พี่อย่ามาโจฟินแถวนี้นะพี่
อุ้ยวันนี้ฉันทำงานไม่เหนื่อยละวันนี้ทำงานไม่เหนื่อยละ
ลงแล้วนะ สามี ด่าแล้ว
โอ้ยวันนี้อยากทำงานเว้ย
แล้ว
วันนี้ทำงานไม่เหนื่อยแล้ว
หน้าพี่อ้นเป็นไรเนี่ย หน้าพี่อ้น
คุณแจนเขารอฟังคำนี้กันอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
สาเกต สาแก่ใจอีช้อยยิ่งนัก
เดี๋ยวไปกดคำว่า เดี๋ยวไปกดคำว่าคือ เดี๋ยวชาลีจะเข้าอะไรอย่างนี้
ก็บอกแล้วถ้าพี่แจนอยู่ในไลฟ์นี่ทุกคนห้ามหลับนะจ๊ะหลับแล้วพลาด
ไม่เอาแล้วไปแล้วนะ
จัดมาจัด
แต่
ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ขอบพระคุณ
แจนครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับคุณพี่
ขอบคุณครับที่มา
นะคะคุณ
ขอบพระคุณ
เติมให้ครับผม
แจนขอบคุณ
ค่ะค่ะ
เตรียมให้
มากค่ะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ